ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เคยติดตามรายการผมมาตลอดจะจำได้ว่าผมเคยพูดเรื่องยาฟาวิพิราเวียมาหลายครั้งแล้วผมทบทวนความจำสักนิดนะฮะครั้งแรกวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมเล่าข้อเท็จจริงยกผลวิจัยของยาฟาวิพิราเวียให้เห็นกันชัดๆและผมบอกไปชัดเจนว่ายานี้เป็นยาที่ใช้รักษาโรคระบาดไม่ได้แต่ก็มีการสั่งซื้อยานี้เป็นจำนวนมากเรียกว่าอาจต้องใช้เงินถึงเดือนละ สองพันหนึ่งร้อย ล้านถึง สามพัน ล้านบาทวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับท่านผู้ชมครับที่ผมพูดอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาผมพูดครั้งแรกวันที่หกสิงหาคมอีกอาทิตย์หนึ่งสิบสามผมเอาผลงานวิจัยอภิมานที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Meta Analysis มากางให้เห็นแบบชัดๆเลยว่ายานี้ใช้ไม่ได้ผลแล้วก็ผลงานวิจัยนี้ยืนยันชัดเจนเกี่ยวกับผลการทดลองใช้ยาฟาวิพิราเวียในการใช้มนุษย์ที่เขาระบุชัดเจนว่าไม่มีนัยยะสำคัญในการช่วยรักษาโรคระบาดนี้แล้วต่อไปอย่างนั้นอีกเจ็ดวันนะผู้ชมหก สิบสาม ยี่สิบสิงหาคมผมพูดเอาผลการประเมินการศึกษาจากองค์กร ไฮแท็บ ซึ่งเป็นของกระทรวงสาธารณสุขคือโครงการประเมินเทคโนโลยีนโยบายด้านสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเอกสารทบทวนวรรณกรรมที่ตีพิมพ์ผลงานวิจัยเกี่ยวกับประสิทธิผลของยาฟาวิพิราเวียที่มีงานการวิจัยทั้งหมดได้ผลหกด้านประเด็นแล้วก็คือสรุปง่ายว่ายาฟาวิพิราเวียนั้นไม่ได้ผลสามอาทิตย์ซ้อนๆที่พูดวันที่หกสิงหาวันที่สิบสามสิงหาและวันที่ยี่สิบสิงหาท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาตอกฝาโลงแล้วผมก็จะตั้งคำถามถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องในการเห็นชอบด้วยและอนุมัติให้ใช้ยานี้เมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมานี้สองวันที่ผ่านมานี้เองมีนายแพทย์ชาวญี่ปุ่นรายหนึ่งโดนกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นส่งคำเตือนมาที่โรงพยาบาลหลังจากที่หมอคนนี้ใช้ยาฟาวิพิราเวียให้กับผู้ป่วยโรคระบาดที่รักษาตัวที่บ้านซึ่งผิดระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขจนทำให้นายแพทย์คนนี้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนายแพทย์รายนี้เป็นที่ปรึกษาด้านการรับมือโรคโควิด สิบเก้า ของศูนย์การแพทย์อิซุมิจังหวัดชิบะได้สั่งยาฟาวิพิราเวียให้กับผู้ป่วยหลายรายที่รักษาตัวที่บ้านในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องนี้ถูกรายงานไปยังกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่นหลังจากนั้นทางกระทรวงก็ได้ส่งคำเตือนมายังโรงพยาบาลเนื่องจากยาชนิดนี้ถูกควบคุมอย่างเข้มงวดยาฟาวิพิราเวียหรือที่ในญี่ปุ่นเรียกว่ายาอาวิแกนได้รับอนุญาตให้ใช้เป็นยาสำหรับไข้หวัดใหญ่แต่ไม่ใช่รักษาโรคระบาดเพราะกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นไม่อนุมัติให้ใช้ยานี้กับผู้ป่วยที่รักษาตัวที่บ้านเพราะมีผลการศึกษาว่าอาจจะทำให้อวัยวะผิดรูปแล้วทำให้หญิงมีครรภ์เสี่ยงต่อการแท้งบุตรนายแพทย์ผู้สั่งยาระบุว่าเสียใจ ขอลาออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาเรื่องโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลเมื่อปลายพฤศจิกายนนี้และปฏิเสธที่จะพูดถึงยาฟาวิพิราเวียอีกท่านผู้ชมครับผมกำลังตั้งคำถามถามอย่างนี้ทำไมกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นถึงสั่งไม่ให้ใช้ยาฟาวิพิราเวียในการรักษาโรคระบาดนี้แต่กระทรวงสาธารณสุขไทยออกเป็นคำสั่งไปที่หมอทุกคนว่าเมื่อเจอผู้ป่วยที่ติดโรคระบาดให้ใช้ยาฟาวิพิราเวียไม่ให้ใช้ฟอทจตลกไหมท่านผู้ชมคำถามที่ผมจะถามท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านฟังหน่อยครับท่านฟังนะครับและคณะอธิบดีทั้งหลายที่เห็นชอบเห็นพ้องกันกับยาฟาวิพิราเวียตลอดจนหมอแก่ๆของสบคที่ล้อมรอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าทำไมกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นมันถึงสู้กระทรวงสาธารณสุขไทยไม่ได้ความรู้สู้กันไม่ได้เลยหรือไงทั้งทั้งที่ยาบ้าเนี่ยเป็นยาที่บริษัทฟูจิฟิล์มประเทศญี่ปุ่นเป็นคนคิดค้นขึ้นมาแต่ประเทศเขาไปถึงกระทรวงสาธารณสุขเขาประกาศไม่ให้ใช้แต่ประเทศไทยเสือกเอามาใช้เขาบอกไม่ให้ใช้รักษาพอมีคนใช้เขาลงโทษทันทีส่วนไอ้ประเทศไทยเสือกใช้กำหนดเลยว่าถ้าเป็นโรคระบาดต้องใช้ยาบ้านี้ท่านผู้ชมชั่งน้ำหนักที่ผมพูดดูสิว่าระหว่างกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้คนติดเชื้อในประเทศญี่ปุ่นลดลงไปเกือบจะเป็นตัวเลขหลักเดียวแล้วแต่ของไทยยังมางุมมางาหลาอยู่เหมือนเดิมผมถามว่าบรรดาหมอทั้งหลายปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมการแพทย์กรมโรคติดต่อท่านอายตัวท่านเองบ้างไหมเกิดอะไรขึ้นกับพวกท่านเนี่ยหรือว่าการเรียนหมอของท่านต่างกับการเรียนหมอที่ญี่ปุ่นผมไม่คิดเช่นนั้นเพราะว่าในเชิงการแพทย์แล้วประเทศญี่ปุ่นมีมาตรฐานในการแพทย์ที่สูงมากๆประเทศไทยสู้ไม่ได้แต่ทำไมเขาถึงไม่ใช้ยาที่ประเทศเขาบริษัทในประเทศเขาผลิตและเขาระบุชัดเจนว่าฟาวิพิราเวียให้ใช้กับโรคไข้หวัดใหญ่เท่านั้นอย่างอื่นใช้ไม่ได้และใครแหกโค้งใช้เขาตำหนิเลยแล้วเขาให้ลาออกก็ลาออกจริงๆแต่เมืองไทยตรงกันข้ามกับสั่งไอ้หมอทุกคนไอ้หมอทุกคนบางคนเนี่ยเฮาเลียนมากคนไข้เข้าไปพกฟอทจไปบอกให้ทิ้งให้หมดให้ทานแต่ยาฟาวิพิราเวียนี่ผมไม่อยากจะพูดแรงนะพวกมึงบ้าหรือเปล่างานนี้พูดอย่างนักเลงมึงบ้าหรือเปล่านี่ไงท่านผู้ชมขอดูตัวเลขหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้พวกคุณเนี่ยสั่งไอ้ฟาวิบ้านี่มากี่ล้านเม็ดละใช้ไปกี่ล้านเม็ดละดูสต็อกหน่อยได้ไหมเป็นเงินกี่ล้านบาทวันนี้ใครต้องรับผิดชอบคนที่ต้องรับผิดชอบอันดับแรกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะท่านเป็นประธานสบคถ้าไม่มีคำสั่งมาจากสบคไปกระทรวงสาธารณสุขและถ้าสาธารณสุขไม่เห็นด้วยสาธารณสุขต้องคัดค้านแต่สาธารณสุขทะลึ่งเห็นด้วยผมพูดเรื่องนี้ตั้งหลายครั้งพูดมามากแล้วนะฮะทุกอย่างผมพูดมาหมดสามอาทิตย์ติดกันมีหลักฐานข้อมูลการวิจัยจนกระทั่งวันนี้ตอกฝาโลงด้วยกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นเป็นคนจัดการปัญหานี้ขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นที่ไม่บอดใบ้มืดมัวในเรื่องจิตใจและสายตาเห็นแก่สัจธรรมในข้อเท็จจริงผมเรียนท่านผู้ชมให้ฟังแล้วไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมจำคำพูดผมไว้ฟาวิพิราเวียยาฝรั่งยาที่มาจากต่างประเทศมันมีค่าคอมมิชชั่นฟทจมันเป็นยาพื้นบ้านยาชาวบ้านไม่มีค่าคอมมิชชั่นให้คำตอบกับท่านผู้ชมได้หรือยังครับไอ้พวกหมอสันขวานทั้งหลาย